สวัสดีค่ะ มาพบกับตักกี้ตักกี้ในช่องTheLittaนะคะ ทุกคนคะวันนี้ตักจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาสิวที่หลังนะคะ ซึ่งตักก็จะมาบอกผลิตภัณฑ์ที่ตักใช้ ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อประมาณแบบ 7-8 ปีที่แล้วอะตักเป็นสิวที่หลังเยอะมากๆทุกคน แล้วคือตักก็เลยแบบพอรู้ว่าตัวเองเป็นสิวที่หลังเยอะขนาดนั้น ตักก็เลยตั้งใจที่จะแบบรักษามัน คือเมื่อตอนแรกอะตักก็คิดว่าแบบจะไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย แต่ คราวนี้ตักก็คิดว่ามันไม่น่าจะจำเป็นขนาดนั้น ก็เลยลองรักษาด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งก็ดูแลผิวตัวเองอย่างดีมาตลอดนะคะ จนตอนนี้ก็หายเป็นปกติมานานมากแล้ว ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ ตักจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตักใช้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงแน่นอนตามคอนเซ็ปต์เดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่แพงแล้วก็ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอนะคะ ในการดูแล ซึ่งอย่างที่หนึ่งนะคะ คืออันดับแรกเลยคือทุกคนต้องรู้ก่อนว่า สิวที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้มันเกิดคืออะไร คือหนึ่งเลยอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนหรือเปล่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ 2 การรักษาความสะอาดอันนี้สำคัญมากเลยว่าดูแลรักษาความสะอาดมันดีหรือเปล่า 3 อาจจะเป็นสารเคมีตกค้างตามเสื้อผ้าที่นอนหรือสิ่งสกปรกตามที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ4ก็คือการสระผมหรือการทำความสะอาดผมที่แบบชอบเงยผมเนี่ยแล้วก็สระ นะคะ ซึ่งทุกสิ่งเนี่ยเป็นปัจจัยได้หมด ซึ่งตั๊กก็มาดูแล้วว่าตั๊กเองน่าจะเกิดจากความสะอาดแล้วก็ สระผม ซึ่งตั๊กก็ลองค่อยๆเลิกนะคะ ค่อยๆเลิกการสระผมแบบเงยหน้าแล้วก็สระเอาน้ำยาลงไปข้างหลังอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการก้มศีรษะแล้วก็สระผมนะคะ ซึ่งในเรื่องของความสะอาดนะคะ ตั๊กคิดว่ามันสำคัญแบบมากๆจริงๆ คือตั๊กอะ บางทีก็อาบน้ำถูสบู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถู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 ไปโดยที่แบบก็ไม่ได้สนใจว่าหลังจะสะอาดหรือไม่สะอาด หรือแบบบางทีเราถูไปเราล้างหลังสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตั๊กก็ เลยหันกลับมาใช้โฟมล้างหน้าที่เราล้างเนี่ยค่ะ เอามาขัดเขาเรียกว่ามาล้างที่หลังโดยเฉพาะเลย ซึ่งโฟมล้างหน้าที่ตักใช้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ซึ่งตอนที่ตักใช้อ่ะโหตักใช้แบบ คือเป็นเฉพาะเลยสำหรับผิวหลังเลยอ่ะ ถูไปนะคะ ขั้นตอนแรกเลยอาบน้ำก็คือต้องใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ล้างถูทำความสะอาดให้หลังเอียดเลยอ่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ อาบน้ำเสร็จตักขึ้นมาตักก็จะใช้ตัวนี้ Clinda M Clinda M ตัวนี้คือทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่ดีมากๆ มันจะเป็นน้ำใสๆนะคะ ตักก็แล้วแต่วันค่ะ แล้วแต่วันบางวันตักก็ใส่สำลีแล้วก็เช็ด บางวันก็หยดไปแล้วก็ถูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเช้าเย็นนะคะ และอีกตัวหนึ่งคือตัวเนี้ยแบบ ตักให้เลยว่ามันดีมากๆจริงๆ คือตัวนี้ค่ะ ก็คือน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลคือจริงๆอะตักไปหาข้อมูลมานู่นนี่นั่นแล้วก็คือลองมาใช้แต่คือด้วยกลิ่นมันค่ะกลิ่นก็คือกลิ่นน้ำส้มสายชูกลิ่นของหมักของดองอะมันจะค่อนข้างแรงแต่ว่าใช้ไปเลยอะค่ะถูหลังจากที่ทาคลีน่าเอ็มเรียบร้อยแล้วอะค่ะตักถูไปเลยที่หลัง ถูเลยทนกลิ่นหน่อย ก็คือต้องเช็ดอะค่ะต้องทำความสะอาดให้มันแบบดีเลยจริงๆอะไรเงี้ยนะคะแล้ว แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่ารับไม่ได้จริงๆกับกลิ่นอะไรเงี้ยตั๊กก็แนะนำว่า ผสมน้ำก็ได้ค่ะในปริมาณตามที่ทุกคนพอจะรับได้ว่ากลิ่นเท่านี้รับได้แล้วอะไรเงี้ยก็ผสมน้ำแล้วก็เช็ดที่หลัง อันนี้ก็ต้องใช้ค่ะ แต่ว่าใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันไม่ต้องใช้เพราะว่าด้วยความที่กลิ่นมันค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรามีกลิ่นตัวหมายถึงว่าไม่ใช่เราไม่ได้มีกลิ่นตัวมันจะทำให้มีกลิ่นอันนี้ติดตัวเรานะคะและขั้นตอนสุดท้ายค่ะที่ตักจะใช้เลย ตักใช้ตัวนี้ ดินสอพอง ดินสอพองอันนี้คือตักก็บอกเลยว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของไทยดีที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยอะไรเงี้ยใครที่เป็นสิวที่หน้าขั้นตอนที่ตักบอกมาคือสามารถใช้ได้เลยนะคะเหมือนกันหมดเลยใช้ที่หน้าก็ได้ ดินสอพองที่ตักเอามานะคะตักก็จะเอามาบด คือบดให้ละเอียดเลยอะ แล้วก็ทาแทนแป้งเพื่อที่ให้หลังเราไม่มัน นะคะก็คือทาไปเลยซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะตักจะบีบมะนาวใส่ลงไปด้วย นะคะหรือวันหยุดหรือวันอะไรเงี้ยที่แบบเราอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยตักก็จะบีบมะนาวเอามะนาวบีบใส่ลงไปกับดินสอพองแล้วก็ผสมกันให้เป็นเนื้อครีมอะค่ะแล้วก็ทาไปที่หลังทำแบบเนี้ยเป็นประจำซึ่งตักจะบอกว่าเห็นผลแบบชัดเจน มากๆถ้าตักจำไม่ผิดคิดว่าน่าจะอาทิตย์เดียวอะคือไม่ได้หายเลยนะทุกคนมันก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆเพียงแต่ว่าทุกคนก็ต้องอดทนแล้วก็มีความสม่ำเสมอในการที่จะทำอะค่ะ คืออะไรที่เพื่อนๆคิดว่าตอนเช้าไม่น่าจะโอเคอย่างแบบ บีบมะนาวทาไปอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะโอเคเพราะหลังจะมันนะคะหรือชาน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิ้ล รู้สึกว่ามันมีกลิ่นไม่ดีก็ไม่ต้องใช้ใช้แค่ตอนกลางคืนแต่อยากให้ใช้ทุกวันจริงๆนะคะและสิ่งสำคัญคืออาบน้ำวันละ2ครั้งนะคะเพื่อใช้ไอ้ตัวเนี้ยใช้ไปเลยอาทิตย์เดียวเห็นผลแน่นอนค่ะตักยืนยันเลยเพราะวันนี้ตักใช้เองมาแล้วจริงๆนะคะซึ่ง1เดือนคือลดลงไป 50% แน่นอนคือยังไม่หายหรอกค่ะต้องต่อเนื่องนิดนึงค่อยๆใช้ไป นะคะก็มีเท่านี้นะคะที่ตักจะมาแนะนำวิธีการรักษาสิวที่หลังก็ถ้าใครที่ตอนนี้กำลังเป็นสิวอยู่แล้วอยากหายลองเอาวิธีตักไปใช้ซึ่งราคาไม่แพงเลยค่ะ โฟมล้างหน้าก็100 กว่าบาทนะคะคิน่าเอ็มก็ จำไม่ได้อ่ะ100 กว่าบาทเหมือนกันหรือไม่เกิน100ด้วยซ้ำแต่น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลอันนี้จะค่อนข้างแพงนิดนึงมันจะมีไซส์เดียวนะคะ250 ml หรือเท่าไหร่นะคะ จะอยู่ที่ 200 กว่าบาทเกือบ300อะค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ดินสอพองก็5 บาท 10 บาทหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะคะ ก็มีหมดมะนาวอะไรอย่างเงี้ยก็หาใช้สิ่งสำคัญในการดูแลตัวเองคือความสม่ำเสมอในการดูแลนะคะ ไม่ใช่ว่า ของมันดีละใช้ใช้ใช้อยู่อยู่ก็ไม่มีความสม่ำเสมอที่จะใช้มันอีกอะไรเงี้ยมันก็ไม่หายนะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะว่าจะดูแลตัวเองได้มากแค่ไหนนะคะ วันนี้ตักก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ตักจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ฝากติดตามกันด้วยนะคะในTheLittaวันนี้ตักไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ